สวัสดีท่านผู้ชม เราก็เดินทางมาถึงบ้านลุงศาสตร์แล้วพี่น้องเอ้ย เอาเหล็กมาไว้ขึ้นโครงบ้านอีกหลังหนึ่ง อืม เออต้องแบบนี้เห็นไหม อย่าให้บอกบ่อยเหลือเกิน เออ เตรียมพัดลมเตรียมกาน้ำร้อนเตรียมสายไฟ เยี่ยมมาก ดีมากเลยทุกท่าน สามารถอยู่อยู่บ่ มาด โอ้ขวางทางเลยบ่ดิ อืมทำอะไรกัน นึ่งข้าว สายเข่าอยู่เนาะ เออ นี่กำลังสายข้าวอยู่ทุกท่าน กินแล้วบ่ข้าวนะ
แกงหน่อไม้
กินแกงหน่อไม้โอ้โอ้แกงหน่อไม้เต็มหม้อเลยปะโถ โอ้ ของแท้พี่น้องเอ้ยใส่หยังใส่ปลาบ่
บวบ
บ่มีหยัง แกงบ่ได้ใส่ปลาใส่กบเลยบ่
บวบ
เออ อืมกำลังใส่ข้าวอยู่
โจดตบเลยสมองเลย ฮะ ใช่เราเมื่อกี้
นั่นน่ะเดี๋ยวติบข้าวดิคือบ่ใส่ติบข้าว อืม กินแกงหน่อไม้ อ่า ดีทุกท่านเหล็กเหล็กที่วางไว้อยู่กับพื้นวันก่อนนะพอเอามาทาสีแล้วนี่นี่ยังกันเหล็กใหม่พี่น้องเอ้ยเออพอมาทาสีอะไรแล้วเดี๋ยวยังกันเหล็กใหม่เลยเงาวับเลยเออหายห่วงเหล็กถ้าทาสีแล้วมันก็ดูใหม่หมดแหละเออเออเดี๋ยวสอดเข้าไปนี่เลยลุงศาสตร์สอดเข้าไปมองนี่เฮาสิล่างทำเช็ดจังหน่อยฮะหรือว่าเฮาสิเอาขึ้นโค้งก่อนเนาะเออบ่บ่บ่ต้องทาสีขึ้นโค้งก่อนเลยอืม
ที่ไว้บอก
เออนี่นี่ไว้นี่ก็ได้เพราะว่าเดี๋ยวถ้าทาสีมันก็งานมันก็หยุดอีกเอาไว้ขึ้นโค้งยังทาสีทีหลังเนาะมันจังบ่ต้องทาเอ้าวันนี้เปลี่ยนกางเกงใหม่ทุกท่านโอ้เออกางเกงใหม่แต่ว่าเสื้อยังเดิมอยู่เนาะเสื้อกี่วันดีเสื้อสามวันอันนี้สามแล้วได้ครบแล้วได้สามนะอ๋อใส่อีกสามมื้อโอ้เออในที่สุดก็เปลี่ยนทรงแล้วได้ลุงศาสตร์เออเอาแล้ววันนี้ไปยอกมาแล้วอืมเอาเหล็กมาสี่เส้นนะท่านเอาไว้ขึ้นโครงนะเดี๋ยวจะทำเอ่อเขียน mark mark เอาไว้นะว่าอันไหนต้องต้องใส่ต้องใส่เหล็กใส่อะไรนะ
มาจุยเหรอ
เดี๋ยวเคลียร์สถานที่นะท่านเหล็กสองเส้นเนี่ยไว้ใส่ดีเนาะพาดไว้พุ่นว่าเฮ้ยลุงศาสตร์
อยู่ได้แน่บื้อนาอยู่ได้ปืนในเกียรไม่ฟ้านะ
เหล็ก เหล็ก เหล็กสองเส้นนะพาดพุ่น
ไปซอกไปเลย
เนาะ เออพาดใส่พุ่นเลยมันจังบ่ถลอกไปพาดใส่ปลาพุ่นเลยถ้าวางกับพื้นเหยียบไปเหยียบมาเดี๋ยวมันถลอกอีกเอออย่าอย่าอย่าถูเลยเออทาสีงามแล้วเฮ็ดจับเจือปะนี้เออพุ่นละพาดใส่
อุ้มล่อง
เทิงพุ่นเทิงพุ่นเออ
ต้องต้องต้องเก็บต้อง
เออแบบนั้นละเออโอเคบัดนี้
ตอนนั้นไปดูนานดู
โอ้มันหายเด้ <laughs> บ่หายดอกเนาะ
พวกไปเลยพวกไปยังไปพูดเลยเด้อ
อืม
ไปเรื่องความชุบจะ
ไปเล่นงานศพบ่
เมื่อเด้อ
อย่าอย่าอย่าไปหมองอื่นไหน
ไปใช้แล้วไป
อ่าไปงานศพแล้วมาเด้อ
งานอยู่นี่เด้อ
ครับผม เออ
เจ้าบอกเรา
เออ เออเออไปไปย่างเอาเนาะ เออเอาซะนะเจ้าหูจักอยู่บ่ทางไปนะ เออเอา
มักเปิ้ลศพลือประมาณ
เดี๋ยวมอนไปงานศพแล้ว อืมเขาเราก็ช่วยให้แล้ว
เรียกปลั๊กไฟเด้อ
เออ
แล้วน้อยเลยลูก
อืม อืมเราก็เตรียมลุยงานนะท่าน